ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับเป็นวันที่ 15 วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 67 นะครับ ก็เป็นวัน ครึ่งเดือนไปแล้วนะครับของเดือนพฤศจิกายน หนาวก็หนาวไม่จริง แต่อุณหภูมิลดลงแล้วก็จะมีน้ำค้างนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเย็นมากประมาณสัก 25 องศาประมาณนั้นนะครับของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ในส่วนที่จะนำเสนอแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็คือทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็ได้2 ปี 2 ปีเศษๆแล้วนะครับ ผมทำการทดลองนะครับที่ว่า ปุ๋ย ที่ว่าเป็นปุ๋ยคอกนะครับจะเป็นขี้วัวก็ดีนะครับขี้วัวก็ดี หรือจะเป็น ขี้ไก่ก็ดี ที่ในโลกโซเชียลหรือใน YouTube บอกว่าบางท่านบอกว่าใส่ได้ บางท่านใส่ไม่ได้นะครับ บางท่านก็บอกว่าใส่ได้ใส่ห่างๆนะครับ ไม่มีปัญหา สวยงามดี บางท่านก็บอกว่า ใส่ไม่ได้ มันต้องผ่านการหมักก่อนนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอา ขี้ไก่แกลบนะครับ ซื้อมาถุงละ 35 บาทนะครับ ที่เขาใส่กระสอบไว้แล้วทิ้งไว้ในโกดัง 10 ปีแล้วนะครับ 10 ปีแล้วจนถุงนี้ผุนะครับ ผมก็เลยมาลองทำการทดลองยอมเสียสละทุเรียนต้นนี้นะครับ พอดีมันชิดบ้านนะครับ ชิดบ้านที่ถ่ายคลิปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เลยมาเทใส่นะครับ เทรอบๆตามนี้นะครับ ตามร่อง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 ตัวนี้เป็นร่องน้ำนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งถมดินในฝั่งนี้ให้มันสูงนะครับ สูงขึ้น แล้วก็ทำร่องน้ำให้มันไหลลงไปฝั่งนั้นนะครับผมมาใส่รอบๆรอบทรงพุ่มนะครับ รอบทรงพุ่ม <coughs> ผมตัดหญ้าแล้วก็ใส่รอบทรงพุ่มนะครับ แล้วก็รดน้ำยิงสปริงเกอร์ แล้วก็ใส่ ของไตรโคโดมานะครับ เอาไตรโคโดมาผสมฮิวมิกฟูวิกแล้วก็ราดซ้ำอีกนะครับ นั่นคือครั้งแรก ครั้งที่สองผมก็ใช้ในของ EM นะครับ แล้วก็มาราดซ้ำอีกนะครับ ห่างกันประมาณสักเดือน อันนี้มันผ่านไป 2 เดือนเศษๆนะครับ ก็ยังเห็นเป็นนี้อยู่ แล้วก็ในช่วงที่หลังจากที่ผมใส่นะครับ ก็ฝนลงอยู่ยังเป็นท้ายฤดูฝนนะครับ ผมลงประมาณฝนลงใส่ที่ ขี้แกบนี่ประมาณ 3 ครั้งนะครับ แบบแฉะเลยนะครับ เปียกแล้วก็แฉะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีชายคาตรงนี้นะครับ ที่ชายคาตรงนี้ เวลาฝนรินๆนะครับ มันก็จะโดนน้ำทุกครั้งนะครับ ตรงนี้จะโดนน้ำทุกครั้ง คราวนี้พอครบ2 เดือนเศษๆพอผมมาสังเกตดูนะครับ ผมเดินมาเมื่อเช้านี้นะครับ ผลปรากฏโดยภาพรวมนะครับ จะเป็นใบเหลืองนะครับ เป็นใบเหลือง ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนี้ต้นนี้ไม่หมักนะครับผมเห็นว่ามันเป็นต้นใหญ่แล้ว มันน่าจะมีรากที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็รากมันน่าจะไปไกลแล้วนะครับ นั่นคือ สมมุติฐานนะครับ ชั้นต้นแล้วพอมาดูมัน โดยภาพรวมมันเหลืองนะครับ เพื่อนสมาชิกเนี่ย ยอดข้างบนมันก็ถอดก็จริงแต่ว่าใบเล็กนะครับ แต่พอมาดูใบเล็กใบที่เป็นใบอ่อนเนี่ยกับเหลือง เนี่ยครับมันเหลืองมันเป็นเชื้อรานะครับเนี่ย เหลืองแล้วใบที่มันมีอยู่แล้วนี่จากเขียวใสแบบสะท้อนแสงเงา กลับกลายเป็นเหลืองนะครับเนี่ย ผมก็เนี่ยโดยภาพรวมประมาณสัก 50% นะครับเนี่ย ก่อนหน้านี้มันจะเขียวประมาณนี้ครับเนี่ยเขียวประมาณนี้ <coughs> แต่พอเอาขี้ไก่มาใส่มันกลับเหลืองนะครับใบแก่นี้จะเหลืองเร็วกว่าเดิมนะครับเนี่ยใบแก่มันจะเหลืองเร็วกว่าเดิมเห็นไหมครับมันจะเหลือง อันนี้ก็เหลืองตามอายุเราก็ว่าได้นะครับเราก็ว่าได้ แต่เนี่ยแต่อันนี้ยังเป็นยอดนะครับแต่มันก็ยังออกเหลืองๆนะครับเหลืองมันจะเหลืองต่างนะครับมันเหลืองแบบไม่ไหม้นะครับแบบใบไหม้แบบคล้ายๆว่ามัน เขาเรียกว่า เป็น sunburn นะครับแต่ sunburn มันไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ sunburn มันจะเป็นวงกลมเหลืองตรงกลางกลางใบแต่นี้มันเหลืองไปทั้งใบนะครับเนี่ยเซลล์ของใบนะครับเซลล์ช่องเนี่ยเหลืองหมดนะครับขนาดใบใกล้ติดใบอ่อนมันก็ยังเหลืองนะครับเนี่ย มันจะเหลืองซีด มันเหลือง เดี๋ยวอธิบายไม่ถูกเหลืองถ้าบอกว่าเหลืองเชื้อรามันก็ไม่เป็นอย่างนี้นะครับถ้าเหลืองเชื้อรามันจะเป็นอีกอย่างนะครับ เป็นเชื้อราที่ว่าเป็น ไฟท็อปลงอ่ะมันจะเหลืองแบบเศร้าๆหมองๆแต่อันนี้ใบมันคลี่อยู่นะครับ มันคลี่อยู่แต่ว่ามัน เหลืองเหมือนกับเหลืองไม่สดใสไม่สดชื่นนะครับมันเหลืองแบบโดนความร้อนลวกนะครับไม่ไหม้ นะครับแต่ถ้าเป็น sunburn เนี่ยมันก็จะเหลืองเฉพาะจุดแล้วก็ที่เหลือมันยังเขียวอยู่อันนี้มันออกแบบเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย3ใบนี้ชัดเจนเลย นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าซูม มันเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นจุดเหลืองอยู่นะครับนี่เหลืองแต่จริงๆเนี่ย นี่เห็นไหมเพื่อนเนี่ยมันเหลืองเหมือนกับ มันใกล้เคียงกับ sunburn ใกล้เคียงกับเชื้อราเข้า แล้วใกล้เคียงกับ ไรแดงลงนะครับมันจะเป็นใบไม่มันนะครับหนึ่งมันไม่มันแหละนะครับใบมันกระด้างนะครับใบมันดูเหลืองนี่เห็นไหมครับเซลล์ เหมือนเซลล์มันตายครับเนี่ย มันไม่เขียวนะครับเนี่ย ทุกอันเลยนะครับนี่โอ้ตัวนี้ชัดเจนเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมรูปเอาน้ำค้างออกเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นไหมครับ ทุกเซลล์ของใบนี่เห็นไหมครับไม่ใช่ขาดแมกนีเซียมนะครับไม่ใช่ขาดแมกนีเซียมถ้าขาดแมกนีเซียมไม่เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเหลืองแบบนี้ เนี่ย ผมก็เลยมาดูว่า เป็นข้อสรุปแล้วก็เป็นตัวอย่างได้อีก เคสหนึ่งนะครับเนี่ยได้อีกเคสหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับ เหลืองไหมเหลืองมองๆ เศร้าๆนะครับ เหลืองโดยภาพรวมมันไม่มันนะครับตามปกตินี่ใบทุเรียนมันจะมันเงาเงามันนะครับ แต่นี้ใบแบบ แห้งกระด้างสักๆนะครับ สักๆแล้วก็ดูไม่สดชื่นนะครับ โดยภาพรวม นะครับ นี่ ผมจะยืนอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกก็จะเห็นประมาณนี้ แต่มันก็ชูชันอยู่กิ่งใบมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยข้างบนนี้ดูเหมือนเหลืองเนี่ยเหลืองเลยนะครับ มันเหมือนกับได้รับไอร้อนนะครับจากน้ำร้อนหรือจากอุณหภูมิที่ร้อนจัด นะครับนี่ข้างล่างก็เริ่มเหลืองเลยเหลืองเยอะเลยดูเหมือนจะไปด้วยใบจะร่วงด้วยนะครับเพื่อนสมาชิก นี่คือสาเหตุจากการใส่ปุ๋ยหมักนะครับที่ไม่ได้หมักนะครับใส่ ก็เรียกว่า ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกโดยไม่ผ่านการหมักนะครับเนี่ย ก็ สรุปได้เลยว่า 1เชื้อราเข้า 2มันมีความร้อนจัดนะครับเนื่องจากว่ามันทำปฏิกิริยาพอไปเจอน้ำนะครับเวลาเราลดน้ำเนี่ยมันจะน้ำมันจะไปทำปฏิกิริยากับมูลสัตว์ที่เป็นขี้ไก่แกลบนะครับแล้วมันจะเกิดแอมโมเนียพอเกิดแอมโมเนียปุ๊บเนี่ยรากทุเรียนที่อยู่บริเวณรอบๆนะครับ มันก็จะไหม้นะครับพอไหม้ปุ๊บมันจะส่งผลต่อใบเหลืองนะครับไม่ว่าจะใส่ไกลแค่ไหนรากมันอยู่ตรงไหนถ้าถูกราก มันก็จะเหลืองนะครับนี่ประมาณนี้เท่าที่ ผมทำการทดลองแล้วก็สังเกตแล้วก็ศึกษาตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็ตามหลักชีวะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นผมสรุปได้เลยนะครับในคลิปนี้ว่า ไม่ส่งเสริมในการ ให้ใส่มูลสัตว์ โดยไม่ผ่านขบวนการหมัก ชัดเจนอย่าง 100% นะครับก็ไม่ต้องไปสงสัยคลิปอื่นเขาใส่ได้ใส่แต่ผมทำการทดลองแล้วให้น้ำปกติใส่ห่างรอบทรงพุ่ม พอไปเจอเกิดแอมโมเนียเกิดเชื้อราเข้าใบนะครับอย่างต้นนี้สิ่งที่ผมจะเสริมเติมผมจะยิงน้ำเพิ่มอีกหนึ่งหัวให้มัน ระบายแอมโมเนียออก ระบายความร้อนออก ระบายความเป็นกรดออกนะครับ และหลังจากนั้นก็เอาไตรโคโดมาราดหรือ EM ก็ได้นะครับ EM 1 ลิตรก็ประมาณสัก 120 บาทนะครับ ที่ตลาดหล่มสักก็จะมาราดตอนเย็นนี้พอดีวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ เดี๋ยวผมจะ เพื่อบริหารจัดการสำหรับต้นนี้ก่อนที่ใบมันจะเหลืองมากกว่านี้ แล้วก็ก่อนที่มันจะร่วงมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นนะครับฝากเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตามผมอยู่ตลอดนะครับสวนทุเรียนมือใหม่นะครับเนี่ยใบเหลืองมันจะเหลืองต่างจากอันอื่นๆนะครับ จากการที่สังเกตนะครับ จากการที่เฝ้าดูนะครับเนี่ยมันจะเหลืองต่างนะครับเหลืองต่างจากขาดแมกนีเซียม เหลืองต่างจากการเป็น sunburn เหลืองต่างจากการขาดธาตุที่เป็นจุลธาตุนะครับ เพราะเหลืองพวกนั้นผมมีในคลิปทั้งหมดนะครับให้เพื่อนสมาชิกย้อนดูได้เลยนะครับ ผมจะเก็บทุกรายละเอียดนะครับ แต่ดูสภาพต้นหรือ ใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ น้ำไม่ขาดนะครับ น้ำไม่ขาดและปุ๋ยไม่ขาดนะครับ เพียงแต่มีระบบ ทางรากนะครับ มันกระทบระบบทางรากนะครับ มันก็เลยกลายเป็นออกเหลืองเศร้าหมองนะครับ มันไม่เงา แล้วก็เหลืองไปใน แบบใบมันแห้งๆ มันเหมือนเจอความร้อนจัดนะครับ ความร้อนจัด ถ้าถามว่าความร้อนมันมีสองอย่างหนึ่งความร้อนทางอากาศ ก็คืออุณหภูมิมันร้อนก็คือมีนาเมษานี้ร้อนจัดมันจะเป็น sunburn แต่ตอนนี้มันไม่ร้อนอากาศ เนื่องจากว่าอากาศมันเย็นจัดนะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับเย็นจัดหมายถึงว่า 24 บางวันก็ 24 บางวันก็ 25 ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ทุเรียนชอบนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่อากาศ ทางสภาพแวดล้อมทั่วๆไปนี้อุณหภูมิพอเหมาะนะครับ แต่ความร้อนนะครับมันเกิดทางดินนะครับ มันเกิดทางดิน มันเกิดแอมโมเนีย มันเกิดความร้อนระอุ เกิดความเค็ม เกิดความเป็นกรด มันก็เลยถูก ทำลายรากนะครับ รากทุเรียนถูกทำลาย มันก็ส่งผลต่อการส่งอาหารขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ไม่ว่าจะเป็น แมกนีเซียมต่างๆนะครับธาตุอาหารมันดึงขึ้นไม่ได้นะครับ นั่นคือ มันเป็นเหตุนะครับของการดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นไม่สะดวกนะครับ ส่วนในลายแตกพวกนี้นะครับ มันเป็นการแตกเพื่อการขยายเซลล์ของลำต้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหา เพราะเวลาเรา ฉีดยาลาหรืออาหารทางใบเนี่ยผสมยาลาไปก็ฉีดใส่นะครับ มันก็จะลดลงในเรื่องของการที่จะเป็นเชื้อราอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ที่สำคัญที่สุดคือระบบรากนะครับ ก็แก้ระบบรากให้น้ำมากขึ้น ใส่ฮิวมิกฟูวิกแล้วก็ใส่ไตรโคโดมาไม่มีไตรโคโดมาก็ เอา EM นะครับผสมน้ำนะครับเอาแบบเข้มข้นแล้วก็ราดในวงกว้างๆเพื่อทำลายพวกที่ว่าเป็นแอมโมเนีย แล้วก็ช่วยย่อยสลายให้เร็วมากขึ้นประมาณนี้ที่จะฝากเพื่อนสมาชิกสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ควรที่จะใส่มูลสัตว์ทุกประเภทที่ไม่ผ่านกระบวนการหมักไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดี